Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สบายดีสบายดีแล้วทุกคนมื้อนี้กลับมาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวชำเหนืออีกแล้วเนาะทุกคนเนาะก่อนที่เข้าไปเบิ่งว่าน้องตุ๊กสิพาไปเฮ็ดอะไรท่านทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้น้องตุ๊กเด้อมื้อนี้น้องตุ๊กสิพาทุกคนไปซูเปอร์มาร์เก็ตอีกเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี มี พี เอฟ ซี คันนึงเนาะที่บอกให้น้องตุ๊กซื้อข้าวไก่น้อยหรือว่าซื้อข้าวเหนียวกำนั่นเองเนาะทุกคนฝากให้ลาวอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะอู้น้องตุ๊กตื่นเต้นแล้วก็ดีเจอเนาะที่มี เอฟ ซี แบบว่าอยากได้สินค้าจากเมืองชำเหนือถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากได้เนาะติดต่อน้องตุ๊กเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องตุ๊กซื้อไปพากให้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวล่ะเราจะไปเบิ่งกันเนาะว่าน้องตุ๊กจะไปซื้ออันเดอร์แต่ว่าน้องตุ๊กบอกไปก่อนเลยก็ได้เนาะน้องตุ๊กจะไปซื้อข้าวเหนียวหรือว่าข้าวไก่น้อยชำเหนือเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ข้าวกำชำเหนือเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปฝากคือพี่ไปพาคือพี่ท่านหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี ของน้องตุ๊กเนาะที่เห็นอันคลิปของน้องตุ๊กไปซูเปอร์มาร์เก็ตละอันมีสินค้าโอท็อปของเมืองชำเหนือเนาะเป็นอันเขาขึ้นชื่อของเมืองชำเหนืออ่าน้องตุ๊กสิพาทุกคนไปซื้อแล้วก็ไปฝากคือพี่เราเลยเนาะทุกคนเนาะหรือว่าเฮอ เอฟ ซี ของน้องตุ๊กนั่นเองเนาะทุกคนเนาะไปกันเลยน้องตุ๊กตื่นเต้นเนาะเพราะว่าบ่มีเคยบ่มีผู้เด้อเคยมาบ่ให้น้องตุ๊กไปซื้อแบบนี้เหอะจ้าเถื่อทุกคนตื่นเต้นแฮงเนาะทุกคน <laughs> ไปกันเลยทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาฮอดซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วเด้อทุกคนเด้อ <laughs> ดีใจเลยก็ตื่นเต้นเป็นบางๆเนาะทุกคนเนาะไปกันเลยวันนี้เราจะมาซื้อเด้อเดี๋ยวเราไปเอากระตาก่อนนะทุกคนเนาะไปกันเลยอยู่ห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีเครื่องของหลากหลายนะทุกคนเนาะมีส่วนหลายก็เป็นสินค้าไทยเนาะทุกคนเนาะไปกันเลยรู้สึกตื่นเต้นเนาะทุกคนตื่นเต้นเป็นบางๆแล้วก็บ่ฮู้ว่าค่าส่งจะถึกเท่าใดเนาะทุกคนเนาะเท่าไหร่ไปกันเลยเราสิมาซื้อข้าวนั่นเองนี่ไงนี่คือข้าวเจ้าหรือว่าข้าวไก่น้อยข้าวก่ำเนาะทุกคนเนาะก็จะมีข้าวเจ้ากล้องข้าวก่ำข้าวเหนียวก่ำอันนี้คือข้าวเจ้ากล้องเนาะแพ็คอย่างดิบดีเลยทุกคนข้าวเจ้ากล้องยอดซ้ำแพ็คอย่างดิบดีเลยอืมอัดสูญญากาศอีกเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คือข้าวเหนียวก่ำ ข้าวเหนียวกำอ่ามี FC ท่านหนึงเนาะที่เพิ่นพากให้น้องตุ๊กซื้อข้าวก่ำหกถุงเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ข้าวไก่น้อยข้าวไก่น้อยหกถุงแล้วก็ข้าวเจ้าสองถุงเนาะทั้งหมดถูกอยู่สิบสี่ถุงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กเก็บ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 กันเนาะเลือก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 เอาตัวที่แบบงามๆเนาะใส่ลงไป <laughs> คนเอาจนหมดแผงนี่บ่ <laughs> ไปกันเลย นับนับ นับอยู่บ่ถึงหรือยัง อ่า เสียงส่วนนี้แม่นน้องตุ๊กมาฝากเอาเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กไปซูเปอร์มาร์เก็ตหั้นน่ะมีเสียงเพลงน้องตุ๊กก็เลยอ่ะมาฝากเอาเนาะทุกคนเนาะพากเอาเพราะว่าเป็นเสียงเพลงเป็นเพลงไทยอาจจะติดลิขสิทธิ์น้องตุ๊กก็เลยลบเสียงส่วนนั้นออกน้องตุ๊กก็เลยมาพากเอาเนาะทุกคนเนาะแต่น้องตุ๊กก็เอาหมดแผงเขาเจ้าสิอีหลีเนาะยังแต่สองสาม <laughs> ยังแต่ห้าอันเนาะทุกคนเนาะอืมไปกันเลย ส่วนหลายก็เป็นสินค้าไทยเนาะทุกคน เต็มเลยหลากหลายเลย สินค้าไทย เวียดนาม จีนเนาะทุกคนเนาะประเภทขนม ทุกคนวันนี้หักสิมาคิดเงินนะทุกคนเนาะคิดเงินนี่น่าจะถึกอยู่ถุงหนึ่งสิบหกพันน่าจะถึกอยู่สองแสนเก้าสี่พันเนาะทุกคนเนาะทุกคนอันนี้น้องตุ๊กยวนคนส่งแล้วเนาะเดี๋ยวฝากเครื่องให้ FC กันเนาะทุกคนเนาะราคาฝากเครื่องไปไทยก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งนี่เนาะทุกคนฝากเครื่องไปต่างประเทศเนาะจะมีราคาเนาะอันนี้คือฝากเครื่องไปไทยเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กน่าจะซื้ออยู่ประมาณสิบห้าโลหาสิบเก้าโลเก้าร้อยห้าสิบบาทเนาะทุกคนเนาะมีฝากเครื่องไปเวียดนามแล้วก็มีหลายๆประเทศเนาะเนาะนี่เนาะมีทั้งหมดมีหลายประเทศอยู่ได้ที่สามารถฝากฝากได้เนาะนี่เนาะบริษัท แอล ที Pack เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวให้เขาเจ้าจัดเครื่องเนาะขอถ่ายวิดีโอก็ได้มาหน้า
เออได้
<laughs>
ใครช่วยให้เขาอ่ะ
เอาลงสองคอย <laughs> ฝากไว้ติดตามเด้อเด้อ
อืม
ช่อง YouTube เอาสีขาวลงก่อนไหมอ่ะ
เข้าลงก่อน
เออ มีคนมาฝากไลค์ไว้
ก็พักหลายอยู่
ทุกคนอันที่น้องตุ๊กมาซื้อเครื่องเอ่อฝากให้ เอฟ ซี นี่แม่นอัน เอฟ ซี โอนเงินมาให้น้องตุ๊กซื้อให้เนาะทุกคน เพียงแต่น้องตุ๊กเป็นคนซื้อแล้วก็ฝากให้เนาะทุกคน
อยากซื้อเป็นเลย
ซื้อลงข้างได้ซ้ำมึงกับเจ้าเฟกเครื่องเนาะได้สามได้สี่พุ่นบ่เออ
คนบ่อย
อันข้าวเจ้านี่ข้าวเจ้านี่ซื้อลงนี่ก็ได้จะก็เอาอันนี้ขึ้นก่อนเลย
เสื้อรุ่นนี้ก่อนเลย
เออ
เสื้อรุ่นนี้กันเนาะ
อืมตรงนี้ก็ได้
ใครทุ่งนึงเลยเลยโอเคบ่เออ
ได้อยู่
เนาะ
ได้อยู่ว่ะบ่ได้
บ่ได้
ลอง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 อันนี้ออกเอาข้าวเจ้าออกเอาข้าวไก่หน่อยซื้อเม็ดก่อนลองมือเขาเออเอาข้าวไก่หน่อยมาซื้อเม็ดก่อนคันมันบ่เจ็บอันเดียวก็เอาอันนั้นเอาเดี๋ยวยัด
เอาไปมุ่นเนาะ
เงียบซะ
แกะ
我就要写了，哎。
บ่ได้
เอาแกะมุ่น
เอาเก็ดหมุนว่ะอืมเก็ดหมุน
我看了。这是เกินแล้วเนาะ
คือบ่เอาเลยเซอบ่ได้เอาอยู่เฮือนมาเนาะถุงยางงัดลงบ่
เอาไปซื้อขึ้น
มกโอเคมั้ย
พุบพุบพุบสลีปเสมอ ทุกคนการห่อกล่องหรือว่าการใส่กล่องของอันน้องตุ๊กนี่เนาะเบิ่งพนักงานแพ็คให้น้องตุ๊กอ่านทั้งหมดถึกอยู่สิบสี่โลเนาะทุกคนเนาะก็เอาแก๊สอยู่อั่นขนส่งเลยแล้วก็เขาจะเอาแพ็คให้เลยเขาจะเอาแพ็คให้เลยนี่เนาะทุกคนเนาะอืมแพ็คเอาเจ็แก๊สบ่พออ่าแบบกล่องบ่พอดีก็เลยเอาเจ็แก๊สทุกคนเดี๋ยวเอาเจ็แก๊สหมุนเนาะแค่ว่าหมุนกล้องมันบ่พอดีก็เลยเอาเจ็แก๊สหมุนให้มันแบบแน่นๆแบบเวลาขนส่งมามันจะบ่ได้สะสายเนาะทุกคนเนาะมันอยู่คงที่แบบนั้นตลอดน้องตุ๊กว่าจะเอาอันตัวที่ห่อเครื่องกันแต่หั่นเพิ่นว่าเอานี่ก็ได้ว่าซั่นแต่ตึมถุงนึงนี่พอดี
คือตัวนึงพอดีงาม
ตึมถุงนึงแล้วพอดีงาม
โอเคได้อยู่
อืมได้อยู่บัดนี้ติดแน่นๆเลยนะได้แล้วอันนี้ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กตาได้ไปอันฝากเครื่องฝากเครื่องให้ FC เรียบร้อยอัน FC ทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะอ๋อน้องตุ๊กไปซื้อข้าวข้าวก่ำแล้วก็ข้าวอัน ข้าวเจ้ากล่องแล้วก็มีข้าวข้าวเหนียวกะข้าวเหนียวไก่น้อยเนาะจะมีอยู่สามอย่างสี่อย่างเนาะทุกคนเนาะจะน้องตุ๊กซื้อทั้งหมดถือเงินอยู่สองแสนสาวสี่พันเนาะทุกคนประมาณหกหกร้อยแปดหกร้อยเก้าสิบบาทเนาะทุกคนเนาะประมาณหกร้อยเก้าสิบบาทอันค่าเครื่องที่น้องตุ๊กซื้อเนาะน้องตุ๊กมาตกเจอค่าฝากเนี่ยทุกคนค่าฝากนี่แพงมากแพงมากเลยค่าฝากนี่เกือบพันทุกคนเกือบพันหนึ่งสิบห้ากิโลสิบห้ากิโลสิบห้ากิโลสิบสิบสี่ซังตีถึกสู่เก้าร้อยห้าสิบบาทเนาะทุกคนค่าส่งไปถึงประเทศไทยเลยเนาะถึงถึงกรุงเทพเลยเนาะทุกคนเนาะบริษัทที่น้องตุ๊กฝากหรือบริษัท แอล ที Pack เนาะทุกคนเนาะ แอล ที Pack เอ่อน้องตุ๊กไปซื้อมาโอ้ยแพงมากตุ๊กหากะหูและกะหากะหัวได้ไปฝากเครื่องนี่แหละทุกคนว่าค่าฝากกันไปประเทศไทยหันเทื่อค่อนข้างที่แพงเนาะทุกคนเนาะอืมค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็เครื่องที่น้องตุ๊กพากไปมันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะ <laughs> ทุกคนแล้วก็อ่าพนักงานอยู่เนื้อห้างหรือว่าอยู่เนื้อบริษัทขนส่งอันอาฮักเนาะมาเข้ามาแฟกมาล่มน้ำน้องตุ๊กถามนี่ถามนั่นเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาก็แนะนำเหอแฟกแนวเด้อสินะหรือว่าเฮาจิมาแพ็กเองก็ได้แต่ว่าอยู่บ้านน้องตุ๊กนี่เนาะน้องตุ๊กบ่ฮู้ว่าสิเริ่มแพ็กอันนึกก่อนอันเดินหลังน้องตุ๊กก็เลยออกไปซื้อแล้วออกไปบริษัทเลยออกไปอ่าบริษัทขนส่งเลยเนาะทุกคนอืมถ้าฮัก FC ท่านใดฮักอยากได้ข้าวเหนียวกำหรือว่าข้าวไก่น้อยเนาะทุกคนเนาะอืมสามารถสั่งผ่านอัน YouTube ของน้องตุ๊กได้เนาะคอมเมนต์หรือว่าทางแฟนเพจของน้องตุ๊กก็ได้หรือว่าเบอร์โทรของน้องตุ๊กเนาะเดี๋ยวจะถิ่มเบอร์โทรไว้ทางล่างคลิปให้เด้อทุกคนส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กอะสิลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามลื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 มทุกคนลืมอ่าตกเป็นเงินลาวค่ะทรงตกเป็นเงินลาวอยู่อันสามแสนแปดพันเนาะทุกคนเนาะอืมสามแสนแปดพันไปรวมขากองเลยขากองเขาเจ้าเฮอฟรี <laughs> คลิปนี้น้องตุ๊กกสิลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย